สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาไล่นกพิราบนะคะไล่นะคะไม่ได้กำจัดนะคะไล่ให้เขาไปจากบ้านเราให้เขาไปอยู่ในที่ของเขานะคะเขาจะไปอยู่ในป่าหรือว่าตามต้นไม้ก็แล้วแต่นะคะคือให้ไกลจากบ้านเรานะคะด้วยสูตรอะไรเดี๋ยวเรามาดูมาทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัสดุที่จะนำไปทำกันก่อนดีกว่าค่ะตัวที่หนึ่งก็จะเป็นการบูนนะคะการบูนก็จะมีกลิ่นที่รุนแรงนะคะไม่ว่าจะว่าหอมหรือว่าเหม็นได้หมดนะคะสำหรับการบูนนะคะก็จะมีความร้อนแรงอยู่ในตัวนะคะตัวนี้ก็สามารถช่วยโรยป้องกันมดแมลงได้นะคะยุงก็ใช้ได้นะคะเวลาตามพิธีการต่างๆนะคะค่ำคืนเขาก็จะเอาไปใส่ภาชนะเล็กๆนะคะแล้วก็ไปวางตามจุดต่างๆเพื่อไล่ยุงได้นะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยาเหลืองนะคะเพื่อนๆยาเหลืองก็ใช้ทาแก้ปวดต่างๆได้หมดนะคะแล้วอีกตัวก็จะเป็นน้ำส้มสายชูที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะคะอุปกรณ์วัสดุทั้งหลายก็ค่อนข้างหาไม่ยากนะคะวันนี้เราจะมาไล่นกพิราบที่มาก่อกวนหรือว่ามาสร้างความรำคาญให้กับบ้านเรานะคะไม่ว่าจะด้วยเสียงฮือฮือฮือเขานึกว่าบ้านเขามั้งคะจะยึดจะครองร้องอยู่นั่นแหละฮือฮือฮือมันน่ารำคาญจริงๆนะคะเพื่อนๆจะหลับจะนอนกันก็ไม่ได้นะคะบางทีนะคะมากันมากๆหลายๆตัวนะคะเกิดทะเลาะวิวาทกันก็ตีกันพึบพับพึบพับเกิดความน่ารำคาญนะคะจะนอนก็นอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวร้องสร้างความรำคาญให้กับเรานะคะเราไม่ได้กำจัดนะคะเพียงแค่ไล่เขาไปนะคะไล่เขาไปอยู่ในที่ที่ของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าตามทุ่งนาตามต้นไม้ต่างๆเขาก็สามารถสร้างรังอยู่ได้นะคะเขาไม่อยู่ค่ะเขาชอบอยู่คอนโดอยู่ตามบ้านนะคะเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลยค่ะตามหลืบตามอันตามหลังคานะคะจะแฝงอยู่ไปหมดนะคะสร้างความรำคาญมากนะคะวันนี้ยายแมวก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะคะในการไล่เขานะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหรือว่าส่วนผสมที่จะนำไปทำน้ำยาสำหรับไล่นกพิราบนะคะไล่ไปให้ไกลนะคะการไล่ก็คือเราจะไล่ให้เขาไปไกลจากเรานะคะเราจะใช้ทุกๆ15 วันนะคะหรือว่าเดือนละ2 ครั้งนะคะพอเขาได้กลิ่นนะคะเขาก็จะไปประมาณสัก2 สัปดาห์นะคะเขาก็จะมาอีกเราก็ใช้อีกทีนี้เขาได้กลิ่นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอย่าคิดนะคะว่าเขาจะชินกับกลิ่นพวกนี้กลิ่นพวกนี้เป็นกลิ่นที่รุนแรงนะคะไม่ใช่กลิ่นธรรมดาเพราะว่าสำหรับสารส้มแล้วก็การบูนหรือว่ายาเหลืองของเรานะคะจะมีกลิ่นที่แรงนะคะเขาก็จะเข็ดขยาดนะคะเขาก็จะไม่มาบ้านเราอีกต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ประมาณ1ลิตรนะคะ ประมาณนะคะเพื่อนๆกะเอาก็ได้นะคะ จะถึงไม่ถึงก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ ส่วนการบูนเราจะใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ การบูนก็จะหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนโบราณทั่วไปได้หมดนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ สำหรับการบูนนะคะ ถ้าเราซื้อมาเยอะนะคะ เราใช้แล้วใช้ไม่หมดเราก็ต้องรัดยางให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าการบูนโดนอากาศก็จะระเหยแล้วก็แห้งคือระเหยออกไปหมดอะค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเก็บให้ดีนะคะ รัดยางให้แน่นๆนะคะ ถ้ามีถุงหลายๆชั้นก็ใส่ไปเลยค่ะ เราซื้อครั้งเดียวเราก็สามารถใช้ได้หลายหนนะคะ ไม่ว่าจะนำไปใช้อะไรได้หมดนะคะตามงานต่างๆไปโรยเพื่อไล่ยุงก็ได้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้นะคะ เราใส่การบูนไปแล้ว1ช้อนโต๊ะเราก็จะใส่ยาเหลืองนะคะเพื่อนๆประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ยาเหลืองนี่ก็สรรพคุณได้หมดนะคะมดแมลงกัดต่อยก็สามารถทาได้นะคะ ปวดเมื่อยตรงไหนทาได้หมดนะคะ หอมด้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ4ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความรุนแรงความร้อนให้กับตัวยาตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ทุกอย่างละลายนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ได้ผลดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายายแมวลองใช้แล้วใช้ได้ผลดีก็เลยนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆชมนะคะ ว่าสูตรไล่นกพิราบสูตรนี้นะคะ ใช้ได้ผลดีจริงๆนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำดูนะคะ หรือว่าอย่าเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองทำนะคะ ลองไปทำดูแล้วค่อยบอกนะคะ ว่ามันได้ผลอย่างที่ยายแมวบอกไหม เดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้นะคะ ใส่ถุงเล็กนะคะ เพื่อนำไปขว้างใส่บนหลังคานะคะ เพื่อไล่นกพิราบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหลังคาเราจะเสียหายนะคะ เพราะว่าเราขว้างเขาด้วยถุงเล็กๆนะคะ สักพักหนึ่งเขาโดนความร้อน เขาก็จะแห้งไปโดยปริยายนะคะ แต่ว่ากลิ่นก็ยังจะติดอยู่บนหลังคานะคะเพื่อนๆ ทดลองได้เลยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงนกพิราบมาร้องฮือฮือฮืออยู่บนหลังคาสร้างความรำคาญใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวนี้นะคะกรอกใส่ถุงค่ะ ค่ะ เราก็จะกรอกใส่ถุงเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เรากรอกใส่ถุงเสร็จแล้วนะคะเราจะนำตัวนี้นะคะไปขว้างขึ้นบนหลังคานะคะเพื่อไล่หรือป้องกันนกพิราบที่จะมาทำรังหรือว่าพักอาศัยอยู่บนหลังคาสร้างความรำคาญให้เรานะคะมาขี้ให้เปื้อนเปิดเลอะเทอะนะคะเดี๋ยวเราจะไปไล่กันนะคะเพื่อนๆไม่ต้องดราม่านะคะเราแค่ไล่ค่ะเราไม่ได้กำจัดเขานะคะไล่ให้ไกลจากบ้านเรานะคะให้ไปอยู่ตามส่วนที่ของเขาจะอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าตามที่ล้างต่างๆนะคะเขาก็สามารถอยู่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะนำตัวนี้ไปขว้างบนหลังคาเพื่อไล่เขาค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ การใช้งานก็ไม่ยากนะคะหลังจากที่เรากรอกใส่ถุงแล้วเราก็จะขว้างไปบริเวณหน้าจั่วนะคะขว้างไปเลยค่ะเพื่อนๆแถวที่แบบนกพิราบชอบอยู่เห็นไหมคะเขาก็จะไปแตกอยู่บนหลังคานะคะเดี๋ยวเขาก็จะแห้งนะคะเพื่อนๆ ค่ะคือบ้านยายแมวไม่มีนกพิราบมีบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเราใช้อยู่ประจำนะคะเดือนละ2 ครั้งค่ะเพราะว่าเขาจะมาสร้างความรำคาญให้ที่บ้านนะคะไม่ว่าจะมาออกลูกแต่ก็ยังหลงนะคะหลงอยู่ตามหลืบต่างๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการไล่หรือป้องกันนกพิราบด้วยสูตรนี้นะคะสูตรที่ใช้ก็คือการบูนนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็ยาเหลืองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการไล่นกพิราบแบบง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆนำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะถ้าอยากให้นกพิราบหมดไปจากบ้านเราก็ลองเลยค่ะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.